สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับพวกเรา Food Travel dot ที วี ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำเมนูที่หลายๆคนนะคะคุ้นปากเป็นอย่างดีนั่นก็คือข้าวขาหมูค่ะเป็นอีกหนึ่งเมนูยอดนิยมเลยนะคะที่เชื่อแน่ว่าทุกคนต้องเคยทานนะคะแต่ก่อนอื่นจะต้องไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีน้ำมันหอยค่ะซีอิ๊วดำกระเทียมกลีบใหญ่นะคะทุบพอหยาบ และนี่ก็คือ โอวัลตินนะคะเป็นเคล็ดลับพิเศษในการทำขาหมูให้อร่อยยิ่งขึ้นนะคะต่อไปเป็นรากผักชีทุบค่ะ พริกไทยดำทุบนะคะซีอิ๊วขาวน้ำปลา น้ำตาลทราย ขาหมูนะคะอันนี้เราเผามาเรียบร้อยแล้วนะคะ และสุดท้ายก็จะเป็นเครื่องยาจีนนะคะทั้งหมดที่จะมาต้มพะโล้จะเป็นพวกลูกผักชีนะคะรากไม้ต่างๆรวมถึงโป๊ยกั๊กอบเชยนะคะและผงพะโล้ค่ะ ดูในส่วนของการทำขาหมูไปแล้วนะคะทีนี้เราจะต้องมาดูเครื่องเคียงด้วยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ สำหรับเครื่องเคียงในวันนี้นะคะจะมีข้าวสวยค่ะน้ำจิ้มขาหมูนะคะไข่เป็ดต้มค่ะและตามด้วยยอดคะน้าลวกนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องนำเครื่องเทศต่างๆนะคะใส่ถุงผ้าแบบนี้นะคะนี่ก็คือเป็นถุงผ้าขาวบางนะคะที่ไว้สำหรับการ ตุ๋นพวกเครื่องเทศต่างๆแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ลูกผักชีลงไปนะคะ นี่ก็ตามด้วยอบเชยแล้วก็ โป๊ยกั๊กนะคะ ตามด้วยเครื่องยาจีนต่างๆค่ะ สาเหตุที่ใส่ถุงผ้าแบบนี้นะคะเพราะว่าเครื่องเทศต่างๆเนี่ยเวลาต้มนานๆเนี่ยเขาก็จะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะมันจะเปื่อยเกินไปเวลาที่เรานำขาหมูขึ้นมาทานเนี่ยเราไม่ต้องการให้มีเศษเครื่องเทศต่างๆติดขึ้นมาด้วยนะคะก็เลยเป็นสาเหตุที่ใส่ถุงผ้าแบบนี้นะคะ นี่ก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ พริกไทยดำค่ะ และรากผักชีนะคะ นี้ถุงผ้าแบบนี้เขาก็จะมีเชือกมาให้เราแล้วเราก็รูดปิดเลยนะคะ ขมวดปมไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ที่เหลือก็แค่นำไปต้มค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะต้องนำทุกอย่างมาต้มรวมกันในนี้นะคะ ตอนนี้เราใส่น้ำเดือดลงไปแล้ว ใส่เครื่องเทศลงไปนะคะ ตามด้วยขาหมูหนึ่งขาค่ะวันนี้ได้ขาอ้วนๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ ผงพะโล้ลงไปค่ะ ตามด้วยโอวัลตินนะคะ จะใช้เป็นไมโลก็ได้นะคะไม่ต่างกัน น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลานะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ และน้ำมันหอยนะคะ ที่เหลือก็คือต้มทิ้งไว้นะคะสองชั่วโมงนะคะ ในการต้มขาหมูนะคะก็ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะเพราะว่าขาหมูเนี่ยกว่าจะเปื่อยเนี่ยค่อนข้างนานนะคะเพราะว่าขาก็ใหญ่แล้วก็มีทั้งตัวหนังที่ค่อนข้างหนาด้วยนะคะอีกสองชั่วโมงมาดูกันนะคะว่าข้าวขาหมูที่เสร็จแล้วหน้าตาเป็นไงค่ะ ครบสองชั่วโมงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าขาหมูที่เราต้มไว้แล้วเป็นยังไงนะคะ มาดูกันเลยนะคะตอนนี้ก็ขาหมูนะคะก็เปื่อยมากเลยนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ทีนี้คุณผู้ชมจะต้องหาตะแกรงนะคะเพื่อที่จะมาพักขาหมูนะคะ เพื่อที่จะสะดวกในการที่จะนำขึ้นมาสับด้วยนะคะ ทีนี้เวลาที่เราบอกว่าให้ต้มสองชั่วโมงเนี่ยพอครบหนึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมจะต้องเติมน้ำเปล่าลงไปในหม้อด้วยนะคะเพราะว่าน้ำเนี่ยจะเริ่มแห้งแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปทีนี้พอครบครบสองชั่วโมงเนี่ยน้ำซุปก็ออกมาก็จะพร้อมที่จะรับประทานเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะต้องมาจัดเสิร์ฟนะคะโดยนำข้าวสวยใส่จานแบบนี้นะคะทีนี้ก็จะนำคะน้านะคะที่เราลวกไว้แล้วคุณผู้ชมจะเห็นสีสันของคะน้านะคะว่ายังสีเขียวสดแบบนี้เราทำได้ยังไงเคล็ดลับง่ายๆนะคะก็คือใส่เกลือลงไปสักหยิบมือนึงนะคะในน้ำที่เราจะต้องต้มผักแบบนี้นะคะพอนำผักลงไปลวกนะคะก็นำขึ้นมาและแช่น้ำเย็นทันทีเท่านั้นผักก็จะยังสีสวยสดแบบนี้ค่ะ นี้เวลาเสิร์ฟนะคะจะต้อง หั่นผักนะคะ หนาประมาณสักสองนิ้วก็ได้นะคะทีนี้ก็ เรียงลงไปค่ะ ตามด้วยไข่เป็ดต้มนะคะวันนี้เราต้มเป็นยางมะตูมนะคะ สีก็จะสวยแบบนี้ ต่อไปก็คือการสับขาหมูนั่นเองนะคะ ตอนนี้ขาหมูก็พร้อมที่จะสับแล้วนะคะ นี่ก็แค่จัดนำวางใส่จานเท่านั้นเองนะคะ จากนั้นนะคะจะต้องนำมาราดน้ำนะคะน้ำขาหมูที่เราต้มรวมกับขาหมูไว้นะคะ โรยด้วยผักชีนิดหน่อยนะคะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะสำหรับขาหมูนะคะเวลาเสิร์ฟเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มขาหมูแบบนี้นะคะสำหรับสูตรน้ำจิ้มขาหมูก็ไปดูได้ที่ food travel dot ที วี นะคะวันนี้ขอให้อิ่มอร่อยกับเมนูจานนี้ค่ะข้าวขาหมูนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ